สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันอังคารที่ 6 กันยายน 2565 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้ วันนี้เวลา 9:04 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณวังสะปทุมพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนำคณะผู้บริหารการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงสภากาชาดไทยงานกาชาดประจำปี 2564 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นางบุษกรศรีสวัสดิ์นายกสมาคมแม่บ้านกองบัญชาการกองทัพไทยนำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ประจำปี 2564 เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย นายชาญศิลป์ตรีนุชกรนายกสมาคมธรรมศาสตร์ในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการจัดกิจกรรมการแข่งขันฟุตรัน TUCU เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานการจัดกิจกรรมการแข่งขันและทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายใบรับรองผลการแข่งขันพร้อมทั้งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้หลังหักค่าใช้จ่ายจากการจัดกิจกรรมดังกล่าวโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายเฉลิมชัยยอดมาลัยบรรณาธิการข่าวหนังสือพิมพ์แนวหน้าและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายสุรชาอุดมศักดิ์ประธานเจ้าหน้าที่สายงานนวัตกรรมและรองผู้จัดการใหญ่บริษัท SCG Chemical จำกัดมหาชนนำคณะผู้บริหารและเจ้าหน้าที่ของบริษัทเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหน้ากากอนามัยและสเปรย์ฆ่าเชื้อสำหรับผิวกายเพื่อพระราชทานตามพระราชอัธยาศัย เวลา 14:05 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี อุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทย เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 4 อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี จัดสร้างขึ้นเนื่องในโอกาสทรงได้รับการสถาปนาพระอิสริยยศในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพุทธศักราช 2562 โดยศูนย์บริการโลหิตแห่งชาติได้ก่อสร้างอาคารภาคบริการโลหิตแห่งชาติเพิ่ม 5 แห่ง ได้แก่ จังหวัดราชบุรี เชียงใหม่ นครศรีธรรมราช ลพบุรี และอุบลราชธานี และได้รับพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานชื่ออาคาร และพระราชทานพระราชานุญาตให้เชิญอักษรพระนามาภิไธยสธ.ประดับที่ชื่ออาคาร ซึ่งเดิมใช้พื้นที่อาคารสโมสรข้าราชการจังหวัดราชบุรีมาตั้งแต่ปี 2541 สำหรับอาคารเฉลิมพระเกียรติแห่งใหม่นี้ได้รับการสนับสนุนที่ดินเนื้อที่ 4 ไร่จากนายจิราวุฒิแซ่ตั้งและครอบครัว โดยได้รับเงินอุดหนุนจากภาครัฐและเงินบริจาคสมทบทุนการก่อสร้างจากประชาชนในจังหวัด ประกอบด้วยอาคาร 4 หลังได้แก่อาคารสำนักงานและปฏิบัติการ ประกอบด้วยห้องต่างๆ อาทิ ห้องรับบริจาคโลหิต ห้องจ่ายโลหิต ห้องเตรียมส่วนประกอบโลหิต หลังที่ 2 เป็นอาคารพัสดุหลังที่ 3 อาคารซ่อมบำรุง และหลังที่ 4 อาคารกักกันขยะ ใช้สำหรับจัดเก็บขยะทั่วไปและขยะติดเชื้อควบคุมอุณหภูมิ ทั้งนี้ภาคบริการโลหิตแห่งชาติที่ 4 จังหวัดราชบุรีเป็นศูนย์กลางให้บริการโลหิตแก่จังหวัดในเครือข่ายภาคกลางตอนล่าง 7 จังหวัด รองรับผู้บริจาคโลหิตจำนวน 36,000 ยูนิตต่อปีนับเป็นการขยายศักยภาพงานบริการโลหิตแบบครบวงจร ให้มีโลหิตในการรักษาผู้ป่วยในพื้นที่ได้อย่างเพียงพอ ทั้งในสถานการณ์ปกติและฉุกเฉิน
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานและหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดข้างเคียงเป็นวันแรก วันนี้เวลา 7:35 น.สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จไปยังมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ทรงออกหน่วยแพทย์พระราชทานและหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์เพื่อตรวจสุขภาพแก่ประชาชนและสัตว์เลี้ยงในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์และจังหวัดข้างเคียงเป็นวันแรก ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้นายจำลองผูกดวงปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์เฝ้ารับพระราชทานวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าจำนวน 500 โดสเพื่อใช้ในการป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขและแมวจรจัดในพื้นที่ โอกาสนี้ทอดพระเนตรการอบรมเรื่องโรคพิษสุนัขบ้าแก่นักศึกษามหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์เพื่อนำความรู้ไปถ่ายทอดให้กับครอบครัวและประชาชนให้ทราบถึงพิษภัยของโรคดังกล่าวภายใต้โครงการสัตว์ปลอดโรคคนปลอดภัยจากโรคพิษสุนัขบ้าตามพระปณิธาน จากนั้นทรงฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสุนัขพันธุ์ผสมเพศเมียชื่อไข่ขาวอายุ 6 เดือนเสร็จแล้วทรงงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เพื่อผ่าตัดทำหมันให้กับสุนัขจำนวน 12 ตัวภายในรถผ่าตัดทำหมันเคลื่อนที่ ในการนี้ทรงให้ยานำสลบผ่านทางหลอดเลือดทรงใช้ยาดมสลบเพื่อคงภาวะการสลบตลอดระยะเวลาการผ่าตัด พร้อมกับทรงติดตามเฝ้าระวังสัญญาณชีพของสุนัขด้วยพระองค์เองอย่างใกล้ชิดผ่านจอมอนิเตอร์ สำหรับการออกหน่วยสัตวแพทย์อาสาจุฬาภรณ์ในวันนี้มีสำนักงานปศุสัตว์เขต 3 สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดสุรินทร์มณฑลทหารบกที่ 25 และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมให้บริการซึ่งมีการผ่าตัดทำหมันสุนัขและแมวและฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้ารวม 90 ตัว ส่วนการออกหน่วยแพทย์พระราชทานในวันนี้มีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลโรงพยาบาลสุรินทร์โรงพยาบาลค่ายวีรวัฒน์โยธินร่วมกับสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์และมูลนิธิจุฬาภรณ์ให้บริการตรวจรักษาโรคทั่วไปโดยมีผู้เข้ารับบริการ 102 คนส่วนมากป่วยด้วยระบบกระดูกและข้อระบบหูคอจมูกและระบบจักษุ ทั้งนี้ประชาชนสามารถมารับบริการตรวจสุขภาพหรือนำสัตว์เลี้ยงมารับบริการที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานวิทยาเขตสุรินทร์ได้ถึงวันที่ 7 กันยายน 2565
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 วันนี้เวลา 10:30 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปยังหอประชุมสิริวรปัญญามหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมอำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครประจำปีการศึกษา 2560 ถึง 2562 ระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากสาขาครุศาสตร์สาขาศิลปศาสตร์สาขาศิลปะสาขารัฐศาสตร์สาขารัฐประศาสนศาสตร์สาขานิติศาสตร์สาขาวิทยาศาสตร์สาขาสถาปัตยกรรมศาสตร์สาขาเทคโนโลยีสาขาบริหารธุรกิจสาขาบัญชีสาขาเศรษฐศาสตร์และสาขานิเทศศาสตร์ทั้งภาคเช้าและภาคบ่ายรวมทั้งสิ้น 4,007 คน มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครมีพันธกิจหลัก 5 ด้านได้แก่ด้านการพัฒนาท้องถิ่นด้านการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูให้เป็นผู้มีความรู้คู่คุณธรรมมีทักษะแห่งศตวรรษที่ 21 ด้านการสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการจัดการศึกษาทั้งภาครัฐเอกชนในและต่างประเทศด้านการบูรณาการการเรียนการสอนการวิจัยการบริการวิชาการเพื่อสร้างและประยุกต์องค์ความรู้ด้านการพัฒนาระบบบริหารจัดการให้สอดรับกับการเปลี่ยนแปลงตามหลักธรรมาภิบาล
หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปทรงเปิดงานเทศกาลอาหารและไวน์ประจำปี 2565 ครั้งที่ 22 วันนี้เวลา 18:15 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้หม่อมเจ้าที่คำพรยุคนเสด็จแทนพระองค์ไปยังโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพเขตปทุมวันทรงเปิดงานเทศกาลอาหารและไวน์ประจำปี 2565 ครั้งที่ 22 World Gourmet Festival ซึ่งโรงแรมอนันตราสยามกรุงเทพร่วมกับองค์กรต่างๆจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยปีนี้มีเชฟชื่อดังระดับมิชลินสตาร์มาร่วมปรุงอาหารเมนูต่างๆอาทิเชฟจากประเทศเนเธอร์แลนด์ประเทศอิตาลีประเทศฝรั่งเศสสหราชอาณาจักรและเชฟชั้นนำของประเทศไทยเพื่อเผยแพร่วัฒนธรรมด้านอาหารสู่ระดับสากล ทั้งนี้รายได้จากการจำหน่ายบัตรรับประทานอาหารและรายได้ทั้งหมดจากการประมูลของรางวัลจะร่วมบริจาคสมทบทุนมูลนิธิอนุเคราะห์เด็กหญิงบ้านราชวิถีในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศซึ่งผู้สนใจสามารถร่วมงานได้ถึงวันที่ 11 กันยายน 2565
หม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ไปฟังปาฐกถากัลยาณกิจกิติยากรครั้งที่ 36 วันนี้เวลา 13:19 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถโปรดให้หม่อมหลวงสราลีกิติยากรเป็นผู้แทนพระองค์ไปยังอาคารศูนย์การแพทย์สิริกิติ์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเขตราชเทวี ในการฟังปาฐกถากัลยาณกิจกิติยากรครั้งที่ 36 ซึ่งคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อรำลึกถึงศาสตราจารย์หม่อมราชวงศ์กัลยาณกิจกิติยากรผู้ก่อตั้งหน่วยศัลยกรรมโรคหัวใจและทรวงอกภาควิชาศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีที่สร้างคุณูปการทางการแพทย์มีผลงานประจักษ์ทั้งในและต่างประเทศสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยโดยเฉพาะด้านศัลยกรรม สำหรับครั้งนี้ศาสตราจารย์นายแพทย์คริสโตเฟอร์ ทอมสันผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์จาก Harvard Medical School สหรัฐอเมริกาแสดงปาฐกถาในหัวข้อ Innovation in Medicine หรือนวัตกรรมทางการแพทย์โดยถ่ายทอดถึงนวัตกรรมและเทคโนโลยีการรักษาเกี่ยวกับโรคทางเดินอาหารโรคอ้วนและโรคเบาหวานหนึ่งในผลงานวิจัยที่น่าสนใจคือศึกษากลไกการออกฤทธิ์ของการผ่าตัดลดน้ำหนักและสาเหตุของน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นพบว่าการขยายของกระเพาะอาหารเป็นกลไกสำคัญของการเพิ่มน้ำหนักจึงพัฒนาวิธีการด้วยการผ่าตัดผ่านกล้องเอนโดสโคปซึ่งใช้หุ่นยนต์เข้ามาช่วยรักษาเป็นทางเลือกการรักษาที่มีประสิทธิภาพ
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณประทานข้าวสารขาวดอกมะลิ 105 จากโครงการเกษตรอาทิตยาธรเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่อำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ที่ห้องประชุมชั้น 2 เทศบาลอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณโปรดให้นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเชิญข้าวสารประทานซึ่งเป็นข้าวสารขาวดอกมะลิ 105 จากโครงการเกษตรอาทิตยาธรหรือสแรอาทิตยาจำนวน 1,000 กิโลกรัมมอบให้กับนายอำเภอวารินชำราบสำหรับนำไปมอบให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ต่อไปเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นทั้งนี้อำเภอวารินชำราบมีผู้เดือดร้อนจากสถานการณ์อุทกภัยรวม 4 ชุมชนประกอบด้วยชุมชนท่าบ้งมั่งชุมชนเกตแก้วชุมชนหาดสวนสุขและชุมชนหาดสวนสุข 1 จำนวน 59 ครัวเรือน 237 คน โดยผู้ประสบภัยได้อพยพไปพักพิงชั่วคราวบริเวณโครงการปรับปรุงคุณภาพน้ำเทศบาลเมืองวารินชำราบและวัดหาดสวนสุขอำเภอวารินชำราบ
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้แล้วนะคะคุณกมลวรรณสุนทรธรรมดิฉันปิยณีเทียมอำพรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ